อยู่นี่ข้าวซอยอะไรขายดีสุดครับ คนสั่งเยอะสุดพี่
ไก่จ้า
ข้าวซอยไก่ค่ะ
อ๋อ งั้นผมเอาข้าวซอยไก่ที่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ แล้วสิ่งจี้ก็มีเนาะเออเกาเหลาเลือดหมู
มีค่ะ มีเกาเหลาแล้วหมูก็มีค่ะ จะมีแค่กระเพาะไส้หวานกับหมูเด้งนะก็เลือกแค่นั้นแหละค่ะ
อืม
ร้านนี้จะไม่ใส่เครื่องในเยอะนะคะ
โอเค
เพราะว่าบางคนไม่ชอบเลยตัดที่คนไม่ชอบออก
เออ ด้านนู้นเป็นอะไรข้าวซอยเหรอ
อันนี้เป็นเครื่องปรุงค่ะ
อ๋อ เครื่องปรุงเนาะ
เครื่องปรุงข้าวซอยทั้งนั้นเลยเครื่องมันเยอะ
เออ ขายดีเนาะ
ขายดีค่ะ ขายดีมากๆเลยช่วงสงกรานต์
อันนั้นข้าวซอยไก่
เนี่ยเราข้าวซอยไก่
อ๋อ ของผมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ใช่
โต๊ะนี้ของโต๊ะห้าอันนี้
อันนี้โต๊ะสิบเอ็ดโต๊ะสิบเอ็ด
เพิ่มเนาะ
อยากได้แค่หมูด้วย ขายยังไงเออ
มีห้าบาทเจ็ดสาม
โต๊ะห้านี่เป็นไก่สองใช่ไหม
จ้าจ้า
อ๋อ แค่หมูให้ด้วย
เอาไปโต๊ะนี่ก่อนลูกโต๊ะสิบเอ็ด อ่ะโต๊ะสิบเอ็ด สามเอ็ดไก่ถ้วยเดียวโอ้ของเฮียนเปิดก่อนนะ
อันนี้เป็นเป็นผักดองใช่ไหมครับ
เต็มกำกับสิบเอ็ดมาก่อนหรอเอสเอส
เออเออเนี่ยสิบเอ็ดได้แล้วสิบเอ็ด
เอ็ดไปแล้วแหละสิบเอ็ดก็ได้แล้วสามเอ็ดก็ได้แล้วมันมีใครสั่งค่ะ
โอ้โอเค เดี๋ยวเราไปลองชิมกันครับ ผมสั่งข้าวซอยไข่ โอเคครับ I just order chicken ข้าวซอย and uh crispy pork.
อ๋อเนี่ยสามเอ็ด เอ็ดถ้วยเดียว ต่อไปเอาไก่ใช่ไหม
ใช่ครับ ข้าวซอยปลาก็มีเหรอครับ
ครับ ลองไหมลองดูไหม
เออ ลองลองลอง
ลองรวมดูไหม
เออ รวมเลย
คุณจะได้รู้ว่าเราลำเป็นยังไงลำเป็นยังไง
ใช่ Mix with uh, fish
สิบเอ็ดมีไก่เนี่ย
fish ข้าวซอย and chicken ข้าวซอยรวมไปเลยครับ
ไหมกุ้ง
กุ้งไม่เอา เอาแต่ปลากับไก่
ไก่เหรอ
ครับ
เนี่ยเนี่ยพักพักของน้องเราเอาไปด้วยไก่อ่ะ
ไหนตัวไหน
โต๊ะเนี่ยอะไรโต๊ะเดียวกัน
โอ้ไม่ไหน
เออโต๊ะเนี่ยอะไรนั่งนะโต๊ะ
อ๋อ ต้องห้าเนี่ยเหรอ
อันนี้รวมกับโต๊ะ
อ่านี่ของพี่เขาสองอย่าง
แล้วก็ไก่กับกุ้ง
ไก่กับกุ้งไม่ผัก
แล้วก๋วยเตี๋ยวมาพักแบบพริกไทยของเรา
ไม่เกี่ยวอะ
เออ
ข้าวสวยหนึ่งสิบบาท มาให้โกะสิบบาท
เดี๋ยวคิดโต๊ะยาวรวมมีสี่สิบห้านะ
ถุงอะไรอ่ะ ห้าแปด ห้าแปดเองเจ็บเรียน อ้าวก็มีน้ำ ไม่ใส่พริกไทยอย่างเดียวใช่ไหมลูก
ไทยพริกไทย
ของเด็กใช่ไหม ชูรสไม่ต้อง
อ๋อ อันนี้ อันนี้พร้อม พร้อมกินแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะของผมยังยังไม่ได้ใส่น้ำค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
อ๋อครับ
เชิญนั่งเลยค่ะเดี๋ยวใส่น้ำไปให้แล้ว
โอเคครับผม
นี่ไก่หนึ่งไก่สอง